ช่องแม่ดาโกกอกนะคะลุงก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะอยู่หน้าบ้านนะคะ
กกอก ลุงวางกกอก สายบุญชาแนล แมงทับภู
มาก็แจกซองเลยนะคะ
ไม่มีครับแมงทับภูไม่เห็น
ไม่มีไม่ยังไม่มาครับ
แจกซองค่าคอมเลยนะคะ
เดี๋ยวให้ผมมารับเองดีกว่า
รับเองครับรับเอง
รับเองครับมารับเองให้ผมมารับเอง
เดี๋ยว มาถามมาทวงอีกมันจะไม่เห็น
ค่ะ
แมนน่าจะเป็นแอดมินนี่แหละมีอดิศรแม่พี ลุงวางสายบุญ แมงทับภูกับต้นฮักเด้อตามนี้เด้อคนที่ไม่มีชื่อไม่ต้องถามเด้อ
อ่ะ
มารับเองนะครับ
ต้นฮักอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นอยู่
คนที่ไม่ชื่อก็ไม่มีค่าคอมมิชชั่นอันนี้เป็นของลูกทีมแซดของพี่อ้อม
อ๋อของลูทีมแซด
สติกเกอร์เก็บไว้ด้วย
ค่ะ
สิ้นปีอาจจะมี อะไรกิจกรรมทำ สติกเกอร์ตัวนี้เก็บไว้ ใครเก็บไว้เยอะคนนั้นก็จะมี
เพิ่งจะได้เป็นครั้งแรกนะคะนี่
แค่นี้บ่ยูทูบ หมดแล้วบ่
เรียกก็มาค่ะ เขาเรียกก็มาค่ะลุง
เอาแหลงเอาแถลงไหมล่ะ
ค่ะ
ค่ะรอฟัง
ครับผม
จะได้รู้กันทั่วบ้านทั่วเมือง
อยู่ค่ะ
รอเรียกก็มา
เรียกกันมาไป เรียกใครขึ้นไลฟ์รีสดอยู่เห็นไหม
ขึ้นไลน์นี่ต้องปิดไหมคะ
นะคะมาหน้าบ้านลุงนะคะลุงจะแถลง
เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้
ทีเดียว
ลุงจะแถลง
เข้ามาอยู่ในร่มก่อน
มีหลายเรื่องอยากคุยด้วยอยู่
ค่ะ
แมนมาไหมครับ เอานี่พี่ไปเอาหน่อย
แดดร้อนแดดร้อนลูกเข้ามาอยู่ในร่มก่อนนะคะเนาะ
ข่าวสักหน่อย
คลิปนี้ผมก็ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
ไม่รู้เรื่อง
อ๋อแดดร้อนแดดร้อน
เดี๋ยวจะฟังแถลงข่าว
ดูทีมแซดแม่ดาได้ช่อง ได้ช่องแรกนะคะ
ท่านนะครับขอต้อนรับสู่ช่องการทำที่นะครับ ที่คงจะ มีการ แถลงข่าว
นะคะ
แก่
เออเอารถออกหน่อย
ต้นฮัก ต้นฮักเป็นทำตัวลึกลับนะต้นฮัก
ต้นฮักทำตัวลึกลับ
ลึกลับลึกลับนะจะเปิดเผยก็เปิดเผย คนแบบไหนเนี่ยนะ
เข้า ได้แล้ว
อดิศรมาไหมอดิศร
อ๋อไม่มาครับสอนไม่มา
แมงทับพลูอยู่แถวนี้เปล่า
แล้วกูไปกับแมงกะบี้ไปนู่น
ไปไหน
ไปบ้านกันเดอร์ ไป
มา แม่พีกกอก อดิศรสกลนคร ที่ก่อนมีใครมาถามผมเรื่อง คอมมิชชั่นมันจะบี้ป่ะ มันเหลืออยู่แค่นี้เด้อ เหลืออยู่5 คนนะ ผมถือมาเนี่ย แมงทับปู สายบุญ ลุงหว่างแม่ปีอดีศร คนอื่นที่ไม่มีชื่อก็ไม่ได้รับ
ครับลุงก็เข้ามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คนสวยกลับแล้วบอกสีแดง
กลับแล้วครับ
นะ
กลับแล้ว
โอ้ยมด
แดงเด้อ
มดตื่นแล้วมดตื่นแล้ว
ทักไปเกลือ
กันไฟมด
ต้นฮักมีเกลือเปล่า
ต้นฮักมีเกลือไหมต้นฮักมีเกลือไหม เกลือ โดนคนแรกเนี่ย
นี่ค่ะมดกัดนะคะ ไปฉีดสเปรย์ตรงนั้นนะคะนี่ค่ะ อันนี้สอน รับรองว่าหายเลยทันที
อ๋อฉีดสเปรย์แล้วมดหาย
สเปรย์นะคะพี่นั่นน่ะ
มี
ฉีดสเปรย์กับแฟนพี่น่ะ
นี่นะคะก็มากันเยอะนะคะ YouTube นะคะ
ยิ่งไปโดนหลุมยิ่งแตก
เราเตรียมลุงแถลงข่าวนะคะ ก็มารอกันเพียบนะคะเนาะ จะได้รู้กันทุกคนทุกช่องนะคะเนาะ
มดที่ มด ไม่เป็นไรยังไงนะมันกัด
มดแดงไฟ
ไฟ
เขาบอก
เท้าถุงเท้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
มดกัดมดแดงมดกัด
ถ้ามันกัดถึงไอ้นั่นนะพอดีเลย
ค่ะแม่ดาขอบคุณนะคะ
ถึงตาตุ่ม
ขาถึงขา
กัดถึงตาตุ่มเนี่ย
ถึงตะตุ่มถึงเนื้อ
กัดถุงเท้าเลยหรอก
เอามาอีก
เอาเข้ามาอีก
แล้วมันมาถึงแล้วน่ะ
ไปหาไหม
พี่จะกัดไหมเนี่ยพี่
ระวังเรื่องที่มันไต่ขึ้น
ไต่ไปแล้วโน่นเหรอมึง
ตอนนี้ก็ระหว่างรออยู่นะคะ รอให้มาครบนะคะเนาะ
เกลือห้อยไป หลังบ้านอยู่ประตูทั้งขาหลังบ้าน
บุญญาภาสวัสดีค่ะแม่ดาสวัสดีเช่นกันนะคะบุญญาภาสวัสดีค่ะ
เกลือ
เน็ตบ้านมันตายเหรอ
ทุก ท่านค่ะ
เกลือมาโรยสักถุงนึงเอามาถุงนึง
เน็ตบ้านตาย
มาฝาก
หมดน้ำมันไป700-800ไม่ยอมแพ้นะ
นี่ก็มาเกือบหมดทุกช่องแล้วนะคะ
คุณสุศรีส่งหัวใจพลังบวกมาขอบคุณมากนะคะ
นี่นะคะ เตรียมพร้อมกันหมดแล้วนะคะ
ไม่ไรใส่กระโปรงอยู่ไม่ไรหรอกปัดทันอยู่
อ๋อ
แต่อย่างนั้นปัดไม่ทัน
ถ้าใส่กางเกงนี้ปัดไม่ทันเนาะ
ครับมันเข้าเลย
เป็นอะไรในวันนี้นะ
ปัดไม่ทันก็ต้องถอด
เอามาเทใส่เลย
นี่นะคะแอนวิวก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ รอก่อนนะคะ รอก่อน
สวยมันเออ สวยหลาย ไต่ตรงนี้ครับมันไต่เนี่ย
มดก็อยากจะออกมาฟังด้วยนะคะ ต้องโรยเกลือนะคะเนาะ
หารถ สวยขนาด ข้าว
อันนี้คือโรยให้มดมันไปอยู่ทางอื่นนะคะเนาะ อันนี้คือเกลือค่ะ เพื่อให้ไล่ให้มดมันไปทางอื่นนะคะ ไม่มาวุ่นวาย
โอ้เดี๋ยวจะเอาเกลือไปโรยนะ คันไฟ
เอาไว้ให้เขากินกับมะขาม
มะขามมะขามพี่น้อง
โอ้
เอาเกลือ
เห็นแล้วเส้นเกลือแทบบ่
เห็นเกลือแล้วอยากกินมะขามหน่อยบอก
แซ่บเป็นแซ่บ ของแท้แน่นอนพี่น้อง
ของแท้เกลือแน่นอนค่ะ
กินเกลือแล้วได้แสนซับเลยพี่น้องผู้ใดไปอยากกินน้ำ
อุ้ยกินนะค่ะกินแน่แสนซับนี่ขอหน่อย
เอาไว้เนี่ยใส่หมดเลย
อ้าว อ้าวหมดเลย หมดถุง แสนซับพอดี
ของแท้พี่น้องเลย อย่าบอกใคร
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะพิมพ์ลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ